ทุกชีวิตต้องการไฟฟ้าเพื่อจะได้ไม่กลัวไม่มีเลยอเพื่อจินตนาการของเด็กเพื่อชีวิตที่แบ่งบ้านบ้านบ้านให้ฝันผมเป็นจริง เพื่อความอิ่มท้องเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมเห็นนะเพื่อความสุขเราจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าให้เพียงพอเพื่อทุกการพัฒนาและเพื่อชีวิตใหม่ที่เพิ่มขึ้นก็พอผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย